กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพอย่างสูงยิ่งกระผมนายธนกร ไชยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยโสธรเขต 3 พรรคเพื่อไทย วันนี้กระผมมีข้อหารือเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ผ่านไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทาน ด้วยกระผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนบ้านท่าศิลา ตำบลห้องแซงอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรว่าฝายน้ำล้นกั้นห้วยลิงโจรซึ่งอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของกรมชลประทาน เป็นฝายที่กั้นกักเก็บน้ำเพื่อเป็นแหล่งน้ำดิบทำน้ำประปาของหมู่บ้าน และเป็นเส้นทางสัญจรระหว่างหมู่บ้าน ได้รับความเสียหายตั้งแต่เกิด พายุโพดุลเมื่อปี 2562 ผ่านมาจนปัจจุบันยังไม่ได้รับงบประมาณมาซ่อมแซมทำให้ประชาชนขาดแหล่งน้ำดิบ ที่จะมาทำน้ำประปาของหมู่บ้านเพื่อการอุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตร รวมทั้งเป็นเส้นทางสัญจรระหว่างหมู่บ้าน ดังนั้นกับผมจึงขอกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทานได้โปรดพิจารณาจัดสรรงบประมาณปี 2564 หรืองบประมาณปี 2565 ที่กำลังวางแผนงบประมาณนำมาซ่อมแซมฝายน้ำล้นแห่งนี้แก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน 2 กราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอเลิงนกทานายสุพิษสามารถ นายกเทศมนตรีตำบล บุงค้านายสมัยธรรมปัตย์ ที่ เร่งรัดการก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กเข้าหมู่บ้านน้อมเกล้าที่ตำบลบุงค้าอำเภอเลิงนกทาที่ได้รับความเสียหายจากพายุโพดุลเมื่อปี 2562 กราบขอบพระคุณท่านประธานสภาครับขอบคุณครับ
ครับ